อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขณะนี้นะครับ ทีมงานอัลมาดานีนะครับและก็พี่น้องที่มา Umroh นะครับครบเดือนกันยายนนะครับวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกนะครับ วันนี้ทางบริษัทนะครับอัลมาดานีนะครับได้นำพี่น้องนะครับมา ยังบริเวณนะครับ สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับนั่นก็คือที่ภูเขา ที่ที่บริเวณภูเขาอูฮุดนะครับซึ่งบริเวณนี้นะครับก็ได้เกิดสงครามนะครับ ครั้งใหญ่ขึ้นนะครับซึ่งเกิดใน ฮิจเราะห์ศักราชที่สามนะครับเกิดในฮิจเราะห์ศักราชที่สามนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับบริเวณนี้นะครับก็คือเป็นที่เกิดสงครามนะครับ บริเวณนี้เป็นที่เกิดสงครามนะครับส่วนตรงโน้นนะครับ ก็คือเป็น กูโบนะครับหลุมหลุมฝังศพนะครับของบรรดาชูฮาดะนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับอีกจุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือเป็นภูเขารูมะนะครับ หรือว่าภูเขาพลธนูนะครับ นี่คือพี่น้องนะครับ ของบริษัทอัลบาดานีนะครับ บางส่วนนะครับที่ ได้ลง มาเยี่ยมตรง ที่สถานที่ทางประวัติศาสตร์นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ในสงครามอูฮุดนะครับเกิดขึ้นนะครับในฮิจเราะห์ศักราชที่สามนะครับ ในเดือนชาวาลนะครับ ก็คือ เหตุของสงครามนะครับนั่นก็คือว่า พวกมุชริกีนนะครับมักกะห์เนี่ยเขาเนี่ย แค้นนะครับคับแค้นใจนะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยได้พ่ายแพ้นะครับในสงครามบาดัรนะครับสงครามในที่เกิดขึ้นในฮิจเราะห์ศักราชที่สองเนี่ยนะครับ คือเขาแพ้ในสงครามนั้นแล้วก็แกนนำเนี่ยนะครับส่วนใหญ่นะครับถูกฆ่าตายเรียบนะครับรวมถึง ฟิรอูนนะครับของประชาชาตินี้นะครับนั่นก็คือ อบูญะฮัลนะครับก็ถูกฆ่าตายในสงครามบาดัรนะครับเขาเนี่ยก็เลยคับแค้นนะครับเขาเลยรณรงค์ศึกนะครับมาทำสงครามอูฮุดนะครับ หนึ่งปีให้หลังนะครับ จากสงคราม บาดัรนะครับนั่นก็คือว่าในปีฮิจเราะห์ศักราชที่สามเดือนชาวานนะครับ พวกเขาเนี่ยก็ได้นำนะครับ กองทัพมาเนี่ยก็คือ จำนวนเนี่ยนะครับ สามพัน คนนะครับแล้วก็มีผู้หญิงมาด้วยนะครับในจำนวนนี้นะครับผู้หญิงประมาณสิบห้าคนนะครับ ในขณะที่ ชาวมุสลิมนะครับ ซึ่งอยู่ที่เมืองมาดีนะห์นะครับมาดีนะห์เนี่ยก็จะ อยู่บริเวณโน้น นะครับ เมืองมาดีนะห์เดี๋ยวจะ ขึ้นไปบนที่ภูเขารูมะนะครับให้พี่น้องดู นะครับ อ่า เมืองมาดีนะห์ในอดีตเนี่ยนะครับ ก็คือ ไม่ได้ใหญ่นะครับอ่าก็คือแค่ประมาณมัสยิดนบีนะครับนั่นคือทั้งเมืองของเมืองมาดีนะห์นะครับ อ่านี่ นะครับนี่ขึ้นมาบนภูเขาอ่ารูมะนะครับภูเขาบนธนู นะครับ อ่านี่นะครับนี่คือบนภูเขาบนธนูนะครับ อืม ชาวมุสลิมนะครับ อ่าตอนแรกเนี่ยทัพของมุสลิมเนี่ยมา หนึ่งพัน คนนะครับแต่พวกมุนาฟิกนะครับนำโดย อับดุลลอฮ์นะครับ บินอุบัยบินซาลูนนะครับได้ นำพวกมุนาฟิกเนี่ยนะครับ สามร้อยคนเนี่ยถอนตัวนะครับจากสง จาก สงครามอุฮุดเนี่ยนะครับก็เลยทำให้มุสลิมเนี่ยเหลือประมาณเจ็ดร้อยคน นะครับ บริเวณโน้นนะครับ ที่ เมืองมาดีนะห์นะครับ ในอดีตนะครับก็คือแค่บริเวณที่เป็น มัสยิดนบีนะครับณปัจจุบันนะครับ นี่คือมาบนภูเขา